คนเรามันมีความรู้สึก ทุกคนแหละครับใครพูดคุยกับเราดีๆเราก็รู้สึกดี ใครพูดคุยกับเราไม่ดีเราก็รู้สึกไม่ดี ไม่ดีกับคนที่ พูดกับเรา ดีกับคนที่พูดกับเรา เพราะฉะนั้น เราอะ ควรจะพูดจาโอภาปาสายดีๆกับคนที่เราคุยด้วย นั่นคือเป็นการแก้ปัญหา ที่ตัวเราแต่ปัญหาของคนอื่นๆนั้นเราก็ไม่สามารถไปแก้ปัญหาเขาได้ นะครับมันอยู่ที่จิตสำนึก อยู่ที่การอบรมสั่งสอนบ่มเพาะ ขององค์กรแต่ละองค์กร สังเกตดูครับเราไปธนาคารเนี่ย พนักงานหน้าเคาน์เตอร์ ตั้งแต่พนักงานกดบัตรก่อนถึงหน้าเคาน์เตอร์ จะพูดจาดีกับเรา ให้เกียรติเรา แม้เราจะแต่งตัวมอมแมม ซอมซ่อ หรือเราจะใส่สูทผูกไท เขาก็ โอเคกับเราไปติดต่อเคาน์เตอร์เขาก็พูดดีกับเรา นะครับ แล้วเวลาเราไปติดต่อราชการ บางแห่งนะเอาถึงบางแห่งเอาส่วนส่วนมากดีกว่าส่วนน้อยเขาดีแต่ส่วนมาก ก็จะมีการเกรี้ยวกราด มีการดุด่าว่ากล่าวเล็กๆหน้าตาจะไม่ยิ้มแย้มแจ่มใส เหมือนกับทะเลาะกับผัวทะเลาะกับเมียมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วมันเป็นเพราะอะไรอะครับลองมาค้นหาสาเหตุ อ่ะ มีคนบอกว่า ก็ราชการน่ะที่ต้องพบปะกับประชาชนน่ะคนมันเยอะ มันมาเยอะ มันก็มีปัญหาสารพัด ก็ทำให้ ข้าราชการที่ต้อง ติดต่อด้วยก็มีอารมณ์เสียบ้าง เพราะคนมันเยอะจริงๆแต่ย้อนกลับไปธนาคารสิครับคนไม่เยอะกว่าเหรอ คนเยอะเหมือนกัน เอาแต่ทำไมเขาพูดจาดีล่ะ เอาเซเว่นอีเลฟเว่นดีกว่า คนเข้าเยอะมากๆพนักงานพูดจาดี เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยว กับคนเยอะคนน้อยหรอกครับ มันเกี่ยวกับมาตรฐานขององค์กรนั้นๆคือการ เป็นธนาคารก็เหมือนกับเป็นบริการต้องการเอาอกเอาใจลูกค้า ต้องดูแลลูกค้าเพราะว่าถ้าเราพูดจาไม่ดี เขาก็จะ ย้าย ไปธนาคารอื่น แต่ข้าราชการนี้ไม่ได้ครับถ้าเราอยู่ที่ดินสำนักงานที่ดินจังหวัด เราพูดจาไม่ดี เราเกรี้ยวกราด เขาก็ไม่ย้ายไปที่ดินจังหวัดอื่นนะครับเพราะมันต้องมาทำในที่ดินจังหวัดที่เขาอยู่ หรือเทศบาลหรืออำเภอ ก็เช่นกัน นะครับแต่บางที่นะครับ เทศบาลบางแห่ง โดยเฉพาะเทศบาลนครพิษณุโลก อำเภอบางแห่งโดยเฉพาะอำเภอเมือง พิษณุโลก การบริการนั้นก็ไม่แพ้ ธนาคารเลยทีเดียว นะครับ ห้องแอร์เย็นฉ่ำ พนักงานปลัดทั้งหลาย พูดจาดี กับคนที่มาใช้บริการ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็อยากให้พวกเราทุกคนนะครับโดยเฉพาะข้าราชการ ก็ต้องมีจิตสำนึกตรงนี้บ้างนะครับเราก็ต้องคิดว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย เป็นลูกค้าเป็นผู้มาใช้บริการเรา พูดจาดีกับเขาไม่ได้เสียหายอะไรหรอกครับไม่ได้เสียเงินเสียทองไม่ได้เสียหาอะไรเลยทั้งสิ้น นะครับ กลับได้ สิ่งดีๆตอบแทนมาเพราะคนที่มาติดต่อเราเราเห็นซอมโซ่เขาอาจจะเป็นเศรษฐีเราเห็นซอมโซ่เขาอาจจะเป็นเมียผู้ว่า เราเห็น บริการพูดจาดีๆกับเขาทุกคน บางครั้ง เขาอาจจะ ช่วยเหลือเราในอนาคตก็ได้ ไม่ได้เสียหายอะไรครับเพราะฉะนั้นถ้าเรานะครับ อยากฟังสิ่งดีๆจากทุกคน เราก็ควรจะพูดสิ่งดีๆ ให้กับทุกคน นะครับ จากมุมมองของกฤษ ผมกริชพลเดชวิสัยครับ